โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง X20A Gaming TV นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกมโทรศัพท์เกมหนึ่งนะครับนะ ในฐานะวันนี้ที่มันตรงกับ วันเด็กแห่งชาติไหนๆผมก็จบสัมภาษณ์แล้วก็เลย มาพูดอะไรนิดหน่อยแล้วกัน คลิปนี้คงจะไม่ได้ใช้เวลาตัดอะไรนานมากครับ เพราะเป็นการถ่ายหน้าคนอัดให้เห็นนะครับ <laughs> นี่ไหนๆก็วันนี้วันเด็กนะครับ เราก็จะมาโชว์เกมที่ ผมเล่นในโทรศัพท์เป็นครั้งแรกนะตอนเด็กโทรศัพท์แบบที่มันกดกดแกะแตะแตะหน้าจอสัมผัสอะ ไม่ใช่แบบโนเกียอะไรอย่างนั้นนะ นี่เลยเกมนี้เลย Angry Bird ผมเชื่อว่าหลายๆคนเมื่อก่อนถ้าใครได้เล่นโทรศัพท์หรือติดโทรศัพท์งอมแงมเนี่ยน่าจะได้ลองกันบ้างนะครับนะ แล้วกับอีกเกมอะไรนะแตงโมฟันไอ้พวกแตงโมฟันผลไม้อันนี้ก็หนุกมากนะครับ หนุกจริงๆ แต่ผมไม่ได้จับเป็นเกมแรกนะเกมนั้นผมจับ Angry Bird ก่อนนะ ซึ่งเกม Angry Bird เนี่ย ก็สร้างความสุขให้เราในช่วงเวลานั้นได้ ทำให้เราติดงอมแงมเลยอ่ะสมัยนั้นนะครับในช่วงที่มันมาใหม่ๆนะโทรศัพท์กำลังบูมอ่ะ โหเล่นแล้วคือติดงอมแงมมากครับเล่นทั้งวันก็คือไม่มีเบื่อขนาดแบตหมดยังชาร์จไปเล่นไปได้เลยนะครับนะไม่เบื่อจริงๆนะสำหรับเกมนี้ แล้วก็เกมอะไรอ่ะที่ผมเล่นในตอนนั้นถ้าพูดถึงก็จะมี เกมฟันผลไม้ที่ผมบอกไปแล้วก็ Asphalt 8 Asphalt 8 นี่ก็เป็นเกมแข่งรถที่หนุกมากเลยกราฟิกถือว่าตอนนั้นน่าสวยสุดมั้งเป็นเกมที่ภาพสวยงามมากนะครับแล้วก็เล่นง่ายด้วยไม่มีอะไรยาก นะแถมระบบการเล่นก็ค่อนข้างมันเอาเรื่องนะครับ เรานอกเรื่องพอแล้วเราพูดถึง Angry Bird เลยดีกว่า Angry Bird นะครับเป็นเกมแนว casual นะครับนะซึ่งตัว gameplay การเล่นเนี่ยก็คือ จะมีเป็นด่านไปเรื่อยๆนั่นแหละแต่ละด่าน ก็จะไม่เหมือนกันนะครับในการที่เราแบบว่าต้องใช้ทักษะในการเล่นนะ ซึ่งเมื่อผู้เล่นทำการกดเข้าไปในด่านในภายในตัวเกมครับจะมีหนังสติ๊กแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยจะเห็นฝั่งตรงข้าม จะสังเกตได้ว่ามีสิ่งปลูกสร้างแล้วก็มีลูกหมูตัวสีเขียวนะครับมันอยู่ในกรงหรือบางทีมันก็อยู่ตรงไหนนี่แหละแต่เรารู้ว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับซึ่งผู้เล่นนะครับต้องทำยังก็ได้นะครับเลือกนกมาสักตัว หรือต้องจัดสรรไอ้ตัวนกที่ยิงเนี่ยครับยิงยังไงก็ได้ครับให้หมูที่อยู่ภายในด่านเนี่ยมันตายให้หมดนะครับ ซึ่งถ้าผู้เล่นทำให้หมูมันตายไม่หมดหรือมันเหลืออยู่บางส่วนเนี่ยดาวในด่านนั้นๆน่ะก็จะน้อยลงนะครับอย่างเช่นตอนแรกมันเต็ม3ดาวถ้าเราเล่นไปแบบมันฆ่าไม่หมดมันเหลือ3ตัวอย่างเงี้ยอาจจะแบบได้1ดาวนะครับหรือถ้าใครแบบเคลียร์หมดเลยตายหมดเลยก็เอาไปเต็มๆครับ3ดาว เอาจริงนะเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่เล่นเกมนี้ค่อนข้างเซียนเลยนะ โอ้คือแบบเล่นจนแบบว่า e-sport ได้แล้วอ่ะคือเก่งมากนะเมื่อก่อนผมเล่นเนี่ย Angry Birds เนี่ยเป็นเกมที่หนุกไม่รู้จะใช้ว่าหนุกยังหนุกมากอะเมื่อก่อนอ่ะมันไม่มีเกมไหนที่แบบ เล่นง่ายขนาดนี้แล้วมันหนุกขนาดนี้ด้วยนะแถม ยิ่งด่านไหนยากๆนี่คือผมยิ่งชอบเล่นซ้ำนะครับนะบางด่านไหนยิ่งเล่นไม่ผ่านนี่ยิ่งชอบเล่นซ้ำนะไม่รู้เป็นอะไรนะ โอ้แล้วก็บางด่านนะพูดถึงเมื่อก่อนเนี่ยมีลูกเล่นอย่างอื่นเข้ามาในฉากด้วยอย่างเช่นด่านตามเป็นพวกตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีพวกมังกรมังกรบินผ่านด่าน เมื่อก่อนถือว่าสวยงามนะผมมองยังโอ้ด่านน่าเล่นว่ะ น่าเล่นมากนะครับสำหรับสมัยก่อน ถ้าเพื่อนๆมีประสบการณ์กับเกมนี้ยังไงก็เล่ามาคอมเมนต์ให้ผมฟังได้นะส่วนเกมนี้ก็คือผมก็เมื่อก่อนเล่นมาก็มีความสุขมากนะครับ จนผมเริ่มอยู่ประมาณสักป.3 ป.4 ก็เริ่มห่างหายจากไอตัวเกมนี้ไปแล้วเพราะว่าตอนนั้นก็มี Minecraft เข้ามาทดแทนนะครับนะ แล้วก็สังคมโลกออนไลน์ก็เริ่มมาบูมแล้วนะครับในสมัยนั้นก็เริ่มมีการรู้จักเกม PC อะไรกันบ้างนะครับที่มันหนุกกว่าเกมโทรศัพท์ แต่เกมโทรศัพท์เนี่ยก็คือก็ตามที่บอกในสมัยนั้นแหละก็เขาทำออกแบบมาเพื่อเล่น คลายเวลาคลายเครียดหรือเล่นขำๆในช่วงแบบว่าไงเล่นข้ามเวลาว่างๆนะครับไม่มีแบบคนไม่มีอะไรทำนะ Angry Birds นี่คือถือว่าตอบโจทย์นะแบบใน เกมยุคนั้นเลยถือว่าตอบโจทย์มาก สำหรับผมเกมเนี่ยผมค่อนข้างชอบแล้วก็ ถ้าพูดถึงความสนุกอ่ะผมให้มันสนุกกว่า Subway Surf ที่ผมเคยเล่นอีกนะ เพราะว่า Subway Surf เนี่ยมันก็แค่วิ่งวิ่งมันไม่มีอะไรอ่ะมันก็แค่หลบตำรวจหลบเอ้ยไม่ใช่ดิหลบสิ่งกีดขวางหลบตำรวจไม่เห็นมีอะไรน่า เขาเรียกว่าไงน่าสนใจครับไอเกมพวกSubway เกมวิ่งนะผมไม่ค่อยชอบกับTemple Run นะผมจำไม่ผิดเกมวิ่งหนีลิงนะครับ ไอพวกนี้คือไม่ชอบเลยนะเมื่อก่อน แล้วก็ถ้าพูดถึงเกมเมื่อก่อนอีกในวัยเด็กที่ผมเล่นอีกไอ้นี่ก็เซียนเหมือนกันAsphalt 8ใครไม่เคยเล่นนี่โอ้โห คือไม่รู้ผ่านมาได้ยังไงอ่ะต้องเคยเล่นอ่ะสักครั้งในชีวิตอ่ะ ที่แบบว่าคุณแบบเมื่อก่อนขอโทรศัพท์พ่อแม่เล่นอ่ะ ยังไงก็ต้องลองจับนะ Asphalt 8 Asphalt 8นี่ถือเป็นเกมแข่งรถแนว arcade ที่สนุกมากเลยเกมหนึ่งนะเพราะว่ารูปแบบ ของตัว gameplay นั้นนะครับก็คือผู้เล่นสามารถ เลือกรถอะไรก็ได้ที่ผู้เล่นมีที่ผู้เล่นเก็บตังค์ซื้อได้ภายในเกมแล้วไปแข่งด่านที่มันมีคลาสรถแบ่งเอาไว้แล้วก็ ในตอนที่เราเล่นนั้นเราแทบไม่ต้องทำอะไรมีหน้าที่แค่กดไนโตรแล้วก็เบียดรถคู่แข่ง ถ้ารถคู่แข่งมันพังเราก็จะได้แต้มไนโตรมากดใช้ได้เรื่อยๆเพื่อที่จะทำให้รถเราวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ทำเวลาได้ดีขึ้นซึ่ง ตอนนั้นนะพูดถึงตัวกราฟิกเกมเนี้ย เอาจริงนะผมน่าติดใจที่ตัวกราฟิกเกมนี้สุดๆและที่ผมทำให้ผมติด Asphalt นะ คือภาพมันสวยแบบมันไม่รู้จะบรรยายไงเอาเป็นว่าเมื่อก่อนมันสวยมากอ่ะมันค่อนข้างกินสเปคเครื่องกันเลยอ่ะ คือถ้าใครเล่นบนโทรศัพท์ Android สมัยนั้นผมรับรองว่าเล่นแล้วมีหน่วงมีกระตุกแน่นอนแต่คือผมเล่นบน iPhone นะ iPhone 5 ตอนนั้น ไม่กระตุกเลยนะครับ ไม่กระตุกภาพดูลื่นมาก smooth น่าเล่นนะครับเล่นแล้วไม่เบื่อเหมือนกัน มันดูไม่เบื่อเลยเพราะว่าทั้งฉากทั้งตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมขับแต่ชนแต่รถคู่ต่อสู้ <laughs> ชนกันมันชนอย่างเดียว ชนก็ไปนะครับนะมันมาก แล้วก็อีกเกมหนึ่ง เกมอะไรอ่ะ Angry Birds เราเอาพูดไปแล้วนะ อ๋อไอ้นี่ ถ้าพูดหนึ่งในสมัยนั้นเกมหนึ่งก็ไอ้เกมฟันผลไม้นะครับเอา เกมฟันผลไม้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือแนวอะไรนะผมไม่เคยศึกษามาเลยนะวันนี้คือแบบผมสอบสัมภาษณ์อะไรเสร็จก็มาพูดสดๆให้เพื่อนๆฟังกันเลยนี่แหละไม่ต้องศึกษาอะไรแล้วนะครับ เกมฟันผลไม้เนี่ยโอ้โห ถ้าใครแบบเป็นคนที่แบบว่าชอบ แบบว่าไงอะไรง่ายๆดูแล้วไม่มีอะไรยุ่งยากผมก็แนะนำเกมนี้ให้ลองไปโหลดเล่นนะพอดีว่าแบบเกมมัน ไม่มีอะไรเลยครับทั้งเกมก็ทำหน้าที่แค่เอานิ้วไปปัดปัดปัดผลไม้ เมื่อเราปัดไปผลไม้ก็จะโดนฟันนะครับปัดยังไงก็ได้ไม่ให้โดนลูกระเบิดเพราะว่าบางด่านหรือบางช่วงก็จะมีลูกระเบิดโดดมานะครับเด้งมาให้เราฟันแล้วระเบิดฟันแต้มมันจะลดนะครับถ้าเรายิ่งฟันออกมาเรื่อยๆแต้มของเราก็จะยิ่งสูงแล้วก็ไปขึ้นวิวบอร์ดแบบโชว์ชาวบ้านเขาอวดชาวบ้านเขา เกมนี้ก็ถือว่าสนุกเหมือนกันนะครับนะ สนุกมากเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆมีเกมสนุกอะไรในวัยเด็กก็ลองมาเล่าให้ผมฟังกันได้นะครับนะส่วนวันนี้ผมก็มีเกมแค่นี้แหละที่ผมมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับส่วนเพื่อนๆมีเกมอื่นเกมไหนที่เคยเล่นแล้วประทับใจในวัยเด็กก็มาเล่าให้ผมฟังกันนะ ส่วนคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในสตอรี่หน้านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย